หมดงานสายบุญพี่น้อง ย่างเขาหนาฝน ได้กลับมาบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย กลับมาบ้านก็มา ส้มสวนแล้วว่าได้พี่น้อง มาส้มสวนนำกัน นี่ก็ไม้ไผ่กิมซุ่งพี่น้องที่เอามาซ้ำ ตัดไว้ตั้งแต่ก่อนงานบ้านดอนขี้เหล็กเนาะ ตัดไว้ว่าสิมาซ้ำก็ได้เอาแช่ ถังหน่วยนี่ละไว้ ใส่ถังดำนี่ไว้ งานบ้านดอนขี้เหล็ก วันที่ 18 พฤษภา ก็แล้วแล้ว ยังบ่ได้ซ้ำพี่น้องไปต่องาน ทั้งจังหวัดอุดร กลับมา 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง ได้มาซ้ำ <laughs> มาซ้ำไม้ไผ่กิมซุ่ง ตายไปตั้งหลาย ตายไปหลายแล้ว บ่ได้ซ้ำไว้ ซ้ำไว้ให้พี่ให้น้องหาพี่น้องมายามก็บ่ได้ เอาไปปลูกเนาะ บ่ได้ปลูกผู้ละ ต้นสองต้นพอได้กินเนาะพอได้แกง ถ้าส้มสวนล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นหกหลงพี่น้องหกหลงสองกระถาง นี่หกหลงพี่น้อง หกหลงกำลังออก ลายได้สองใบพี่น้องสองใบเอามาซ้ำไว้ อันนี้ก็สองใบคือกัน สองใบเบี้ยน้อยมันบ่ทันได้ขึ้นอยู่ ตัวนี้บ่ทันมีกระถางใส่อยู่งามๆสวยๆงามๆกระถางสองอันนี่พี่น้องนี่อันนึงนี่อันนึงอันนี้ลายงามพี่น้อง นี่บักมี่บักขนุนพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สามต้นพี่น้องขนุน ตัวนี้ก็ยังบ่ทันมีกระถางใส่อยู่ ลายๆแหล่ๆงามๆนี่ ดอกคูณโลนใส่พี่น้องเอ้ยเหลียงเออเฮอเต็มอยู่ นี่ก็เป็นบอนกระดาษ บอนกระดาษดำที่ซ้ำไว้ ใส่กระถางไว้บ่ทันใหญ่ แต่มันใหญ่แล้วก็สิยับออกใส่กระถางใหญ่หากระถางใหญ่มาใส่ โอ้เพิ่นนี่ ตายตายตายพี่น้องเอ้ย โอ้ยตัวนี้ฟางมัดใบเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ยบ่ขึ้นเลยบาดนี้ <laughs> ต้องหามีดมาปาดออกแล้วพี่น้องเนี่ย นี่อันนี้ก็สวยๆงามๆพี่น้องเอ้ย สวยๆงามๆแหล่ๆอีหยังบุนี่ โอ้จักซื้อเพิ่นอันนี้ อันนี้วัน เศรษฐีแต่ว่าเพิ่นบ่ขอด <laughs> เศรษฐีบ่ขอด จุ่มหนึ่งมันจะขอดพี่น้อง หลายอย่างอยู่ที่ยังบ่ทันได้ใส่กระถาง เพราะว่าบ่มีกระถาง พี่น้องเอ้ย กวักใบโพ กวักใบโพพี่น้อง กวักใบโพ โอ้มันออกใบใหม่เนี่ยงามๆกวักใบโพ จุ่มนี้ เพิ่นนี่มาลีอยู่นี่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเด้อสิเปลี่ยนกระถางให้เด้อนี่ กำลัง ถอดยอด เดี๋ยวสิเปลี่ยนกระถางให้ กรุงเดนมาร์กกรุงไกเซอร์ <laughs> อันนี้งัวแดง งัวแดงแต่ว่าบ่แดงเพราะว่ามันอยู่ในป่ายางพี่น้องมันเป็นโฮมบ่พอแดด มันก็เลยบ่เปลี่ยนสี ถุงเงินถุงทองพี่น้องอันนี้ถุงทอง ถุงทองออกใบใหม่ถุงทองถุงเงิน ถุงเงินสีขาวถุงเงินถุงทอง แล้วน้องไปปะแป้ง สองกระถาง สาวน้อยปะแป้ง ตัวนี้มัน แก้วสารพัดนึก ตัวเมียมันว่าตัวเมียนี่ตัวนี้ ใบน้อยๆแหลมๆนี่ตัวเมียว่าซั่น แก้วสารพัดนึก ใบนี้โอ้ยตายแล้วใบนี้เนาะ บ่ได้ตัดออก อันนี้ตัวผู้ว่าซั่นใบใหญ่ๆตัวผู้ แก้วสารพัดนึก อันนี้บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นนะพี่น้อง บ่จักชื่อเพิ่นหลายๆ ขาวๆลายๆเอามาแต่วัดป่าคำส้นตัวนี้งามอยู่ อันนี้ตัวนี้ดังเดิมอยู่นี่อยู่กับที่ ตัวนี้ลืมชื่อเพิ่นนี่หยังน้อนี่เนาะ กวักมรกตบ่ฮึกวักหยังนี่ไปจังซี่ละ กวักห่อเงินว่าซั่นเพิ่นนะ คือสิแม่นกวักห่อเงินล่ะ ลางเงินลางทองบ่ <laughs> รวยเงินรวยทอง นี่ เงินรวยทอง บ่ใหญ่จ้าเขียนี่ สองกระถางน้อยๆนี่ <laughs> อันนี้ก็เอามาตะวัดป่าคำส้น สีขาว รวยทรัพย์รวยทรัพย์มันว่า รวยทรัพย์ โอ้ยหมดก็ได้หมดดำหลายหลายพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง รวยทรัพย์ เพื่อนนี้คือไปหลียังในฮะ <laughs> รวยทรัพย์รวยทรัพย์ เศรษฐีวินสันพี่น้อง วินสัน ถีวินสัน ซุ่มเบิ่งไกลๆพี่น้องก็ไปใกล้บ่เห็นต้นอันนี้ต้น ใหญ่สูงๆนี่พี่น้อง วินสัน สันวินสัน อันนี้เอามาซ้ำใส่ในกระถางมันมีกระถางใส่ บานทิพเนตรว่าทิพเนตรลายๆคล้ายๆนกขุม ผู้ลางคนก็เอิ้นว่านกขุมตัวผู้ <laughs> บานทิพเนตร สร้างคนว่าอีหยังเนี่ย <laughs> ลืมชื่อเพิ่นสร้าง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 นี่ล่ะ <laughs> สร้างอีหยังเว้ย <laughs> อันนี้ก็ลายงามพี่น้องเอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นแดดแล้วพี่น้องเอ้ย นั่น แสงเงินแสงทองตัวนี้ แสงเงินแสงทองออกมาตะบันดงไว้ บ่ทันแตกพุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย มันซ้ำไว้ โดนแล้วล่ะ อันนี้เพิ่นตัดกิ่งมันซ้ำไว้ต้นซ้ำไว้บ่ทันได้ขึ้นอยู่2 3 4 5 6ต้น อันนี้มันหยังน้อนี่บ่รู้จักชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ออกดอกแล้วพี่น้องเนี่ยเริ่ม ออกดอกหลาย ดอกแล้วออกดอกแล้วนี่ก็ออกดอก เศรษฐีหยังนี่ก็เอิ้นเศรษฐีหยัง ว่านเศรษฐีขอดทรัพย์บ่ เศรษฐีขอดทรัพย์ โกศล อันนี้โกศลพี่น้อง โกศลโกศล ทิพเนตร ทิพเนตรเมื่อเกิดอยู่ในกระถางอัน ของไอ้ นี่อย่างนี้ กวักใบโพพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลูกใส่น้ำกัน <laughs> ทิพเนตรกับกวักใบโพ ซุมนี่แหละบ่รู้จักชื่อเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยบ่จักชื่อเพิ่นอิหยังบ่ ลายๆเรื่อยๆเนี่ย เห็นมันงามก็เลยปลูกไว้ อันนี้ก็บานหอยแข้งหอยแข้งมันว่า หอยแครง ตั้งใต้จะใบแหล่ๆพี่น้อง หอยแข้งเนี่ย แหล่ๆ เนี่ยแหล่ๆเพิ่น หอยแครง ลายๆเรื่อยๆมันหยังบู ออกดอกกันหลายพี่น้อง กำลังออกดอก สวยงาม เริ่มออกดอกหลายแล้ว อันนี้ก็ออกดอกแล้วพี่น้อง ออกดอกเพิ่น ดอกสวยงามสวยงาม อันนี้ก็มาตะวัดป่าคำส้น ขึ้นต้นไม้กะขึ้นมาอยู่ เอาหน่อยปลาแป้งคือขึ้นสูงคักสูงแน่เลยพี่น้องคน โอ้ เอาน้อยปลาแป้ง <laughs> นี่แหละ ขึ้นสูงจะได้ตัดลงแล้วนี่เนาะ สูงโพด อย่างน้อนี่นะ เพิ่นนี่ งามอยู่นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้ เอาขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้มาผิดพลาดทางคลิปของเฮาใหม่ๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องไปแล้วบัดนี้